สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ ถือว่ามาตามที่คาดการไว้ในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับ ล่าสุดพายุฝนฟ้าคะนองถล่มในหลายพื้นที่นะครับค่อนข้างจะแม่นยำนะครับในส่วนของโมเดลในรอบนี้มาตามนัดนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงค่ำนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้ถ้าดูจากกลุ่มเมฆในช่วงหัวค่ำนะครับจะเห็นว่า ดูจากภาพถ่ายดาวเทียมนี่นะครับจะเห็นว่ากลุ่มเมฆฝนปกคลุมในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกือบทั้งหมดนะครับ รวมทั้งในโซนภาคกลางบางส่วนนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงค่ำนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลอัปเดตล่าสุดกันนะครับว่าตอนนี้พื้นที่ไหนบ้างที่มีฝนนะครับตรงนี้เป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับภาพจากดาวเทียมพอมาเช็คในส่วนของ เรดาร์ฝนนะครับมาเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนก็จะเห็นนะครับว่าในโซนทางด้านภาคอีสานเนี่ยมีกลุ่มฝนกระจายตัวเป็นจำนวนมากนะครับ แถวปากช่องโคราชนะครับแถวโคราช สีคิ้วนะครับหลายๆพื้นที่เพชรบูรณ์วิเชียรบุรีโคกสำโรงลพบุรี เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมินะครับเพชรบูรณ์ หล่มสักนะครับชนแดนชุมแพขอนแก่นนะครับอำเภอเมืองขอนแก่นหนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับแล้วก็หลายๆพื้นที่มีกลุ่มฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับถ้าดูจากในส่วนของ เรดาร์ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนรวมทั้งในโซน อีสานตอนใต้แถวคำเขื่อนแก้วยโสธรนะครับแล้วก็ทรายมูลป่าติ้วนะครับอำนาจเจริญบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับโซนทางด้านใต้นี้ศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษบางส่วนบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ปากช่องโคราชตรงนี้แล้วก็ในโซนภาค ตะวันออกนะครับก็มีฝนก่อตัวขึ้นเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกับแถวอุทัยธานีนะครับแถวอุทัยธานีแล้วก็กาญจนบุรีบางจุดนะครับ มีกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับนี่คือภาพรวมพอมาเช็คในส่วนของเรดาร์นะครับเดี๋ยวมาดูเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยานี่นะครับจะเห็นว่า มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงหัวค่ำนี้น่าจะต่อเนื่องคืนนี้ถึงเช้านะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับท่าบ่อหนองคายอำเภอเมืองหนองคายนะครับ อำเภอเพ็ญอุดร อำเภอพิบูลรักษ์อุดรนะครับอำเภอบ้านดุงอุดร อำเภอทุ่งฝนอุดรนะครับอำเภอหนองหานอุดรธานีอำเภอเมืองอุดรธานีบางส่วนนะครับโนนสะอาดอุดรธานีอำเภอกุมภวาปีอุดรนะครับศรีธาตุอุดร อำเภอวังสามหมออุดรธานีนะครับสามชัยกาฬสินธุ์คำม่วงกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์ อำเภอนิคมน้ำอูนสกลนคร พนานิคมสกลนครอำเภอเมืองสกลนครนะครับภูพานสกลนครกุดบากสกลนครนะครับ ก็มีกลุ่มฝนเยอะนะครับในโซนทางด้านสกลนครแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น อำเภอหนองพอกร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเลิงนกทายโสธรอำเภอกุดชุมยโสธรนะครับไทยเจริญยโสธร อำเภอทรายมูลยโสธรนะครับอำเภอเมืองยโสธร อำเภอป่าติ้วยโสธรนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรมหาชนะชัยยโสธรนะครับ อำเภอศิลาอาดศรีสะเกษ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอโนนโนนนารายสุรินทร์นะครับอำเภอสนมสุรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับอำเภอศรีนรงค์สุรินทร์ อำเภอบรบือมหาสารคามบางจุดนะครับนาเชือกมหาสารคามพระยืนขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับน้ำพองขอนแก่นอุบลรัตน์นะครับขอนแก่นบ้านฝาง คอนสารชัยภูมิอำเภอหนองบัวแดงชัยภูมินะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิอำเภอเมืองชัยภูมิอำเภอบ้านเข้าชัยภูมินะครับหนองบัวระเวชัยภูมิเทพสถิตชัยภูมิภักดีชุมพลชัยภูมินะครับ อำเภอเมืองนครราชสีมาอำเภอสูงเนินโคราชสีคิ้ว วังน้ำเขียวนะครับปากช่องโคราชนะครับ อำเภอศรีเทพเพชรบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์อำเภอวังโป่งเพชรบูรณ์นะครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ก็นี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้านอีสานนะครับเดี๋ยวดูทิศทางนะครับ ทิศทางเคลื่อนตัวจากทางด้านตะวัน ตะวันตกตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นไปด้านตะวันตกเฉียงเหนือนะครับดูลักษณะการเคลื่อนตัวนะครับมีแนวโน้มที่จะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงค่ำนี้นะครับค่ำคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้เตรียมรับมือนะครับในส่วนของ กลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองชุดใหญ่นะครับณเวลานี้ถ้าดูจากตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าไปเช็คในส่วนของเรดาร์สกลนครนะครับก็จะมีกลุ่มฝนนะครับอำเภอเมืองหนองคายอำเภอท่าบ่อ อำเภอบ้านผืออุดรนะครับอำเภอพิบูลรักษ์อุดรธานี อำเภอหนองหานอุดรนะครับ อำเภอเมืองทุ่งฝนอำเภอสว่างแดนดินสกลนครนิคมน้ำอูนสกลนครครับกุดบากสกลนครอำเภอเมืองสกลนคร ภูพานสกลนครครับคำม่วงกาฬสินธุ์ อำเภอสามชัยกาฬสินธุ์โนนสะอาดอุดรธานีศรีธาตุ ท่าคันโทกาฬสินธุ์ อำเภอกุดชุมยโสธรอำเภอหนองพอกร้อยเอ็ด เลิงนกทายโสธรนะครับอำเภอเมืองยโสธร ป่าติ้วยโสธรนะครับคำเขื่อนแก้ว แล้วก็อำเภอพนมไพรร้อยเอ็ด อำเภอ หนองฮีร้อยเอ็ดนะครับมหาชนะชัยยโสธรคำเขื่อนแก้ว อำเภอโนนนารายสุรินทร์นะครับสนมสุรินทร์นี่คือกลุ่มฝนที่เรดาร์สกลนครจับได้นะครับแล้วก็ถ้าเช็คในส่วนของ ทิศทางของกลุ่มฝนนะครับก็เคลื่อนตัวจากทางด้าน ตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นไปตะวันตกเฉียงเหนือเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ กลุ่มฝนชุดนี้นะครับเมื่อดูเรดาร์ทางด้านจังหวัดชัยนาทบ้างนะครับเรดาร์ของภาคกลาง มีกลุ่มฝนอยู่ที่บ้านไร่อุทัยธานีนะครับด่านช้างสุพรรณบุรี อำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีบางส่วนหนองปลือกาญจนบุรีนะครับ ไซโยกกาญจนบุรี อำเภอวังโป่งเพชรบูรณ์นะครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอชนแดน อำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์บางส่วนนะครับ อำเภอหนองบัวแดงชัยภูมิ อำเภอภักดีชุมพลนะครับอำเภอหนองบัวระเวชัยภูมิเทพสถิตชัยภูมิ วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับศรีเทพเพชรบูรณ์โคกเจริญลพบุรีนะครับ หนองม่วงลพบุรีโคกสำโรงชัยบาดาลพัฒนานิคมนะครับ วังม่วงสระวังม่วงลพบุรีวังม่วงสระบุรีนะครับนครราชสีมาปากช่องนะครับ สีคิ้ว อำเภอขามทะเลสอโคราชอำเภอเมืองโคราชนะครับแล้วก็สนามชัยเขตฉะเชิงเทรานะครับ นี่คือเรดาร์ของกลุ่มฝนในโซนภาคกลางที่ จับฝนได้ในช่วงนี้นะครับก็เคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตก ตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นไปด้านตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนแล้วก็ มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วง ค่ำนี้นะครับถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับมาตามนัดไปดูเรดาร์สมุทรสงครามนะครับเรดาร์ทางด้านเรดาร์ภาคตะวันออกนะครับนี่นะครับ เจอกลุ่มฝนอยู่ปากช่องโคราชชุดใหญ่นะครับสีคิ้วนครราชสีมาวังน้ำเขียวนะครับอำเภอสนามชัยฉะเชิงเทรา อำเภอวังน้ำเย็นสระแก้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีด่านช้างสุพรรณบุรีนะครับหนองปลือกาญจนบุรีศรีสวัสดิ์นะครับ ห้วยคด โคกสำโรงลพบุรีโคกเจริญลพบุรีนะครับหนองม่วงลพบุรี พัฒนานิคมลพบุรีนะครับวังม่วงสระวังม่วงลพบุรีนะครับชัยบาดาล แล้วก็สีคิ้ววังน้ำเขียวโคราชนะครับ ก็ลักษณะกลุ่มฝนมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ ก็เตรียมรับมือนะครับในส่วนของท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนที่พูดไปเมื่อกี้นี้แล้วก็โซนใกล้เคียงนะครับ ในส่วนของโซนภาคใต้ยังไม่มีกลุ่มฝนนะครับเพราะฉะนั้นชุดใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแนวโน้มการคาดการณ์นะครับ ในช่วงหัวค่ำนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้ นี่นะครับถ้าดูจากโมเดลฝนมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสิบแปด นาฬิกานี่นะครับ ก็ยังคง มีโอกาสจะเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานตอนบนฝั่งนี้นะครับเตรียมรับมือชุดใหญ่นะครับ แถวสกลนครนครพนมอุดรธานีนะครับบึงกาฬบางจุดนะครับ แล้วก็เฉียงมาทางด้านอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษกันทรลักษณ์นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นนครสวรรค์อุทัยธานีนะครับ หันคาชัยนาทกาญจนบุรี รวมทั้งลพบุรีนะครับถ้าดูจากตรงนี้แล้วก็เมื่อดูลักษณะโมเดลพายุสายฟ้านี่นะครับจุดที่คืนนี้ต้องเตรียมรับมือนะครับ แถวโซนนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น รอยต่อระหว่างอุดรธานีกาฬสินธุ์และก็สกลนครนะครับสามจังหวัดตรงนี้ มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองหนักในช่วงคืนนี้ถึงเช้านะครับ แล้วก็มุกดาหารนครพนมนะครับอำนาจเจริญตรงนี้ศรีสะเกษนะครับ ส่วนโซนนี้จะเป็น แถวนี้นะครับ ชัยนาทนะครับ กาญจนบุรีอุทัยธานีนะครับโซนนี้ นี่คือโมเดลในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ พอช่วง ยี่สิบนาฬิกาก็ยังนะครับ ดูชุดนี้ที่เฉียงมานี่นะครับอุดรธานี ขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับสกลนครร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับโซนนี้ถ้าดู ในส่วนของ กลุ่มฝนนะครับแล้วก็พระนครศรีอยุธยานะครับชัยนาทสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีนะครับนี่คือช่วงสองทุ่มวันนี้ถ้าดูในส่วนของฝนนะครับนี่ก็จะเห็นว่า เป็นชุดใหญ่ชุดนี้นะครับที่มีแนวโน้มที่จะกวาดจากทางด้านอีสานตอนบนลงมาจากภาคตะวันออกเฉียงจากด้านตะวันออกเฉียงเหนือของอีสานลงมาทางด้านด้านตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ไปดูในช่วง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ นี่นะครับกวาดลงมาก็เพิ่มขึ้นนะครับชุดนี้กวาดมาทั้งภาคอีสานนะครับ เลย หนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับขอนแก่น ชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ยโสธร อำนาจเจริญศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับอุบลราชธานีมีโอกาสหมดนะครับ ดูจากตรงนี้ดูจากโมเดลตรงนี้แล้วก็ ถ้าดูลักษณะนี้นะครับของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิด พายุสายฟ้าพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ แถวรอยต่อระหว่างโคราช ขอนแก่นแล้วก็มหาสารคามนับนาเชือกพยัคฆภูมิพิสัยพลหนองสองห้อง ประทายบัวใหญ่ชัยภูมิเนี่ยนะครับตรงนี้ชุมแพ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหล่มสักรอยต่อระหว่างหล่มสักกับเพชรบูรณ์กับชัยภูมิ ภูเรือท่าลี่นะครับ แล้วก็บุรีรัมย์กระสังสุรินทร์ปราสาทพระพราชัยสังขะศรีขอรภูมิ ห้วยทับทันบึงบูรนะครับยางชุมน้อยอำเภอเมืองศรีสะเกษแล้วกันทรลมแล้วก็ อุบลราชธานีนะครับนี่คือดูจากโมเดลตรงนี้ ถ้าทุ่มหนึ่งก็คือยังอยู่ใน ตรงนี้ถ้า ยี่สิบ เอ็ดนาฬิกานี่นะครับยังอยู่โซนนี้นะครับอำนาจเจริญ อุบลราชธานีคำเขื่อนแก้งยางชุมน้อยบึงบูร ศรีสะเกษห้วยทับทันสนมสตึก พยัคฆภูมิพิสัยนาเชือกวาปีปทุม กุดรังบ้านไผ่อำเภอพลหนองสองห้องประทายบัวใหญ่ชุมแพนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเลย ท่าลี่นะครับขึ้นไปถึงเชียงคานนะครับ นี่คือในช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา พอช่วง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับนี่นะครับบัวใหญ่บุรีรัมย์โซนนี้กวาดมานะครับกวาดมาชุดใหญ่พอสมควรนะครับในส่วนของ กลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองในชุดนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วง หัวค่ำนี้น่าจะเติมมาเรื่อยนะครับเติมเป็นชุดใหญ่นะครับ จนถึงเนี่ยครับเที่ยงคืนก็กวาดลงมาด้านล่างนะครับ เที่ยงคืนกวาดลงมาถึงชัยภูมิแถว ด่านขุนทดจนถึงฝั่งนี้เป็นโชคชัยคอนบุรีจนถึงในส่วนของละหารทรายบ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับนางรอง โซนนี้นะครับ บัวใหญ่โคราชชัยภูมิกวาดมาอีสานมาทั้งหมดนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ โซนอีสานน่าจะมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองได้ในหลายพื้นที่นะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับจะเห็นนะครับว่า แถวเพชรบูรณ์นะครับชนแดนหนองไผ่วิเชียรบุรี ต่อเนื่องมาชัยภูมิบำเหน็จนรงค์ต่อเนื่องมาโคราชนะครับด่านขุนทด ด่านขุนทดแล้วก็อำเภอเมืองโคราชสูงเนินสีคิ้วปักธงชัยโชคชัยนะครับ แล้วก็เฉลิมพระเกียรติโนนสูงพิมาย มาถึงนางรองเสริงสางโคราชประคำโนนดินแดงละหารทรายนะครับบ้านกรวด บ้านตะโกนางรองนะครับโซนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับ โมเดลศูนย์นาฬิกานะครับไปดูต่อนะครับพอช่วงดึกๆนะครับตีสามคืนนี้ยังเป็นโซนนี้นะครับไล่ลงมาด้านล่างแล้วนะครับมาถึงพิจิตร บาบึงนารางตะพันหินเบืองบางมูลนาคนะครับชุนแสงหนองบัวไผ่สารีนะครับโคกสำโรงลำนารายวังม่วงมวกเหล็กสระบุรีปากช่องนครนายกนะครับ แล้วก็สระแก้ววัฒนานคร โซนนี้นะครับมาถึงสระแก้ว โชคชัยโคราชนะครับโนนสูงพิมายบุรีรัมย์กระสังสุรินทร์นะครับ นี่คือในช่วง ประมาณตีสามนะครับ คืนนี้หลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับก็เตรียมรับมือในส่วนของ ฝนชุดใหญ่นะครับในช่วงค่ำคืนนี้ แล้วก็พอตีสี่นะครับก็เลื่อนตัวมีโอกาสที่จะถึงในส่วนของภาคกลางนะครับ จากชุดใหญ่ที่กวาดมาจากด้านบนในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่อุทัยธานีนครสวรรค์พระนครศรีอยุธยาฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรีนะครับคลองตะกราวนี่เสียมราชนะครับ ก็จนกระทั่งถึงในช่วงเช้านะครับ ในช่วงเช้าวันนี้ ในช่วงเช้าพรุ่งนี้นะครับนี่นะครับหกนาฬิกาก็กวาดมาจากด้านบนนะครับตะวันออกเฉียงเหนือด้านบนลงมาตะวันตกเฉียงใต้นะครับจากจุดนู่นนะ ในส่วนของ บึงกาฬจนถึง ชลบุรีระยองเลยนะครับ นี่คือข้อมูลในส่วนของวันนี้นะครับที่หลายๆพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ก็เตรียมรับมือถือว่ามาตามที่คาดการไว้นะครับในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่นะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ